ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 387 ยังมีลมหายใจอยู่ ด้านลงฝูงชนรีบถอยออกห่าง มีร่างสีขาวร่างหนึ่งพุ่งตัวเข้ามากลับรับตัวนางไว้ไม่ได้ แต่สามารถนอนลงอย่างรวดเร็วให้นางตกลงมาบนร่างกายของตัวเอง เลือดกระจายอยู่บนพื้น หยวนชิงหลิงมองไปที่เลือดสดสีแดงร่างกายของนางก็เย็นไปทั่วร่าง นางหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความโกรธนางหยิบไม้ปราบออกมาจากแขนเสื้อกระโจนเข้าไปแล้วตีไปที่อ๋องเว่ย อ๋องเว่ยไม่ได้หลบเขายืนตกตะลึงอยู่ตรงนั้นมือที่ยื่นออกไปเป็นเวลานานก็ไม่ได้ดึงมันกลับมา ไม้นี้ของหยวนชิงหลิงใช้แรงทั้งหมดของร่างกายฟาดลงมาที่หัวของเขาตีจนเลือดไหลอ๋องเว่ยก็ล้มลงไปทันที ท่านอ๋อง กู้จือตกใจมากมองไปที่หยวนชิงหลิงทันทีไม้ปราบของหยวนชิงหลิงกลับกวาดมากี่ครั้งครั้งนี้ได้ฟาดไปบนตัวของกู้จือ อันที่จริงนางไม่รู้ว่าตัวเองนั้นตีใครนางเพียงแค่รู้สึกว่าตาของนางเต็มไปด้วยเลือดเพราะการกระโดดลงไปอย่างสิ้นหวังของพระชายาเว่ยใจนั้นเย็นวาบร่างกายก็เย็นอยากที่จะระบายมันออกมาอยากที่ตีมันสองคนที่อยู่ตรงหน้าให้ตาย จนกระทั่งหมันเอ๋อมาลากตัวนางออกนางจึงค่อยๆนั่งลงบนพื้นหายใจอย่างหอบในใจนั้นเจ็บปวดอย่างมาก นางไม่เคยสงสารใครแบบนี้มาก่อนเลยสงสารในสิ่งที่พระชายาเว่ยประสบทั้งหมด นางทำอะไรผิดทำไมต้องเป็นแบบนี้ พระชายาคนยังมีลมหายใจอยู่ด้านล่างดังขึ้นมาด้วยเสียงของอาซี่ หยวนชิงหลิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก็ไม่ได้สนว่าตัวเองนั้นตั้งครรภ์อยู่รีบลุกขึ้นก็จะวิ่งลงไป หมันเอ๋อที่ตกใจก็รีบพยุงนางลงไปพร้อมกับนาง กล่องยาขณะที่ลงมาจากหอคอยก็ได้หยิบมันออกมาต่อหน้าต่อตาหมันเอ๋อทำให้หมันเอ๋อตกจนเซเกือบจะล้มลงไปแล้ว ชายชุดขาวร่างกายเต็มไปด้วยเลือดเอื้อมมือกุมหัวของพระชายาเว่ยเอาไว้บนหัวเลือดยังไหลอยู่มือของชายผู้นั้นก็เปื้อนเลือดเช่นกันใบหน้าของเขาก็ซีดมาก หยวนชิงหลิงวางกล่องยาลงรีบเปิดมันออกรีบฉีดยาห้ามเลือดฆ่าเชื้อช่วยชายชุดขาวทำแผล นางยื่นมือไปกดหน้าอกของพระชายาเว่ยเพราะมีเลือดไหลออกจากปากคาดว่านางมีเลือดออกจากบาดแผลภายในตกลงมาจากความสูงขนาดนั้นมีความเป็นได้ที่ซี่โครงจะหักเสียบเข้าไปยังปอดหรืออวัยวะภายในอื่นๆหยวนชิงหลิงทำทุกอย่างเหมือนเครื่องจักรกลโดยไม่ได้คิดอะไรเลยเพียงแค่ต้องการให้นางสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไป นางรู้ว่าพระชายาเว่ยมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่รอด แต่คำพูดประโยคสุดท้ายของอ๋องเว่ยทำให้นางสิ้นหวัง มีคนมากมายเข้ามาช่วยเหลือหยวนชิงหลิงลุกขึ้นสั่งให้คนเตรียมแปลหามมีคนถามว่าแปลหามคืออะไรนางก็ตอบทุกอย่าง ในความตกใจความวุ่นวาย นางเห็นอ๋องเว่ยอุ้มกู้จือลงมาปากของกู้จือมีเลือดซึมออกมา อ๋องเว่ยอุ้มกู้จือมายังด้านหน้าของหยวนชิงหลิงขวางทางนางเอาไว้ เจ้าช่วยนางช่วยนางด้วยหัวของอ๋องเว่ยก็มีเลือดออกมันเป็นแผลที่หยวนชิงหลิงตีเมื่อกี้ เห็นเลือดที่มุมปากของนางมีสีดำปนอยู่เล็กน้อยแม่นมอู่ก็เข้ามากล่าวอย่างเย็นชาพระชายาวางยานางยาถอนพิษมีเพียงแต่พระชายาที่ปรุงเป็น หยวนชิงหลิงรู้มันเป็นวิธีแก้แค้นของพระชายาเว่ย หากนางตายกู้จือก็ไม่รอด อ๋องเว่ยฟังจบก็ถอนหายใจยาวแววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังทำไมถึงได้มีผู้หญิงที่โหดเหี้ยมแบบนี้ หยวนชิงหลิงมองดูเขาอย่างนิ่งๆประมาณ3วินาที จากนั้นก็ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดของร่างกายตบไปที่หน้าของเขาแม่งไปตายซักเถอะ ชายชุดขาวที่มาช่วยพระชายาเว่ยเอาไว้ได้บุกเข้ามากระทืบไปที่หน้าท้องของอ๋องเว่ยตัวของอ๋องเว่ยกระเด็นออกไปทันทีแต่เขายังคงอุ้มกอดกู้ซือเอาไว้อย่างไม่ยอมปล่อย เขาล้มลงไปกับพื้น และเห็นชายชุดขาวร่างกายของเขาเหมือนกับถูกไฟเผาความโกรธของเขาล้นออกมาทางสายตาเขาวางกู้จือลงยืนขึ้นช้าๆและเช็ดเลือดบนใบหน้า ชายชุดขาวกล่าวอย่างเย็นชาอยู่เหวินเว่ยในเมื่อเจ้าแต่งงานกับนางแล้วก็ควรที่จุทนุถนางไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะยอมเสียชื่อเสียงฝากชีวิตทั้งชีวิตและหนีไปกับเจ้า อันชิงหยางอ๋องเว่ยตะโกนด้วยความโกรธแล้วก็บุกเข้าไป ทั้งสองต่อสู้อย่างช่ำชองและชกต่อยกันอย่างเต็มที่ หยวนชิงหลิงเห็นชายชุดขาวมาหยุดการกีดขวางของอ๋องเว่ยนางและคนอื่นๆก็รีบพาพระชายาเว่ยไปจากที่นี่กลับไปที่จวนเจ้าพระยา จากการช่วยเหลืออย่างฉุกเฉินชีวิตของพระชายานั้นรอดแล้ว ก่อนหน้านี้หยวนชิงหลิงคิดว่ากระดูกซี่โครงอาจจะหักแล้วเสียบไปที่ปอดสิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเป็นชายชุดขาวได้รองรับนางไว้จึงได้ชีวิตของนางเอาไว้ คนยังไม่ตื่นแต่หยวนชิงหลิงเหนื่อยจนไม่สามารถที่จะขยับตัวได้แล้ว พระชายาซุนได้ข่าวก็รีบมาทันทีถ้าหากเป็นเมื่อก่อนนางคงบ่นด่าอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้นางเพียงเข้าไปดูพระชายาไว้อย่างเงียบๆแค่ครู่เดียวก็ออกมาถามหยวนชิงหลิง อันที่จริงตรงประตูเมืองอันตรายมากแค่ไหน คนที่รายงานก็ได้บอกกับนางแล้ว ระหว่างทางที่มา นางยังกลัวว่าเมื่อมาถึงแล้วจะเห็นศพ ตอนนี้เห็นพระชายาว่ายังหายใจอยู่นางก็โล่งใจมากจริงๆหยวนชิงหลิงเอนศีรษะลงบนเบาะเก้าอี้อย่างเหน็ดเหนื่อย นางมองที่มือข้าอยากยื่นมือกลับมาบางทีคนส่วนใหญ่รู้สึกว่านางอ่อนแอแต่ข้ารู้ว่านางเข้มแข็งมาก นางดิ้นรนมาโดยตลอด พระชายาซุนกุมมือนางเอาไว้น้ำตาไหลรินข้ารู้ ว่า นางทุกข์ทรมานมาก หากเป็นข้าข้าคงบ้าไปนานแล้ว หยวนชิงหลิงรู้สึกว่านางก็เหมือนกันหากวันหนึ่งไอ้แก่ห้าทำเช่นนี้กับนาง นางก็คงจะเป็นบ้า คนของตระกูลชุยมากันมากมาย หัวหน้าครอบครัวของตระกูลชุยใต้เท้าชุยก็มาด้วยเข้าประตูมาก็มาคุกเข่าต่อหน้าหยวนชิงหลิงขอบคุณที่นางช่วยชีวิตพระชายาเว่ยหยวนชิงหลิงเห็นชายวัยกลางคนที่รูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าที่สับเปลี่ยนไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดความบอบบางของความเป็นพ่อก็ถูกแสดงออกมาทางแววตานางรู้สึกว่าอ๋องเว่ยนั้นกระทำผิดอย่างร้ายแรง ใต้เท้าชุยคุกเข่าลงคนตระกูลชุยก็คุกเข่าตามแม้แต่ฮูหยินใหญ่คนนั้นที่ตัวสั่นก็ได้คุกเข่าลงต่อหน้าหยวนชิงหลิง มีเสียงร้องไห้ดังออกมาบ้าง ล้วนมาจากความหดหู่ที่อยู่ข้างใน หยวนชิงหลิงยื่นมือไปพยุงฮูหยินใหญ่ให้ลุกขึ้นแล้วก็เรียกทุกคนให้ลุกขึ้นน้ำตานองเต็มใบหน้านางนางสูดลมหายใจเข้าลึกๆพูดด้วยน้ำเสียงที่ติดอยู่ในลำคอนางฝืนทนทุกตัวคนเดียวมานานเกินไปแล้วทุกคนเข้าไปดูนางเถอะอย่าตำหนินางแค่ทำให้นางรู้ นางไม่ใช่ตัวคนเดียวทุกคนต่างเป็นทางเดินให้นางถอยกลับมา นางเกือบจะยืนไม่ไหวแล้วหมันเอ๋อพยุงนางออกไป เกือบทำให้พวกเขาได้เจอกันในระหว่างโลกมนุษย์และยมโลกมันเป็นภาพที่น่าเศร้านางทนดูภาพเช่นนี้ไม่ไหว หลังจากออกมาแล้วก็เรียกสวีอีมาถามเรื่องของชายชุดขาว สวีอีกล่าวเขาก็คือท่านชายชิงหยางซื่อจือของจวินอ๋องอัน หยวนชิงหลิงตกใจเล็กน้อยเป็นเขา ใช่ขอรับเขาก็เป็นหลานเขยขององค์หญิงพระองค์ใหญ่อีกด้วย3 ปีที่แล้วได้แต่งงานกับเซียนจู่ซ่วงหนิงเซียนจู่ตำแหน่งลูกสาวของอ๋องขั้น2ชั้นรองสวีอีได้ทำลายจินตนาการที่เพื่อจะเกิดขึ้นของนาง แต่งงานแล้วเหรอหยวนชิงหลิงอุทานเบาๆใช่ขอรับสามีภริยารักใคร่ปรองดองมีความสุขกันอย่างมากสวีอีกล่าวติดตามพระชายามานาน เขาก็พอจะเดาความคิดของพระชายาออก เขาไม่โกรธเกลียดพระชายาเว่ยเลยยังยินดียื่นมือช่วยเหลือ มันหายากมากจริงๆหยวนชิงหลิงรู้สึกพระชายาเว่ยได้เสียคู่ชีวิตที่ดีไปคนหนึ่ง สวีอีนั้นชมเชยท่านชายชิงหยางไม่ขาดปากท่านชายชิงหยางเป็นคนซื่อตรงจริงใจคนเช่นนี้ช่างหายากนัก ขณะที่กำลังคุยอยู่ก็เห็นมันเอ๋อเข้ามากล่าวพระชายา ท่านชายชิงหยางขอพบ ช่อง Tam Jai To Day บทที่388เจ้าหลอกอะไรข้า หยวนชิงหลิงลุกขึ้นกล่าวรีบเชิญเข้ามา สักครู่ก็เห็นชายชุดขาวคนหนึ่งที่ร่างกายเปื้อนไปด้วยคราบเลือดเดินเข้ามา เมื่อกี้หยวนชิงหลิงไม่ทันมองเขาอย่างละเอียด ตอนนี้มองแล้วรู้สึกหล่อสง่ามีความรู้หากพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอ๋องเว่ยเลย แล้วมองดูหน้าตาที่หล่อเหลาของเขาแววตาแฝงไปด้วยความชอบธรรมและน่าเกรงขามเป็นคนซื่อตรงจริงใจอย่างที่สวีอีพูดเลย คารวะพระชายาฉู่ท่านชายชิงหยางยกมือขึ้นกล่าว หยวนชิงหลิงย่อตัวตอบกลับท่านชายชิงหยางเชิญนั่ง ท่านชายชิงหยางโบกมือปฏิเสธกล่าวข้ายังต้องกลับจวนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเข้าวังไม่นั่งแล้วที่มาโดยเฉพาะเพื่ออยากจะมาถามอาการของพระชายาเว่ย นางยังดีอยู่ไหม หยวนชิงหลิงกล่าวชีวิตพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่าด้านจิตใจคงต้องใช้เวลาอีกนาน เจ้าจะเข้าไปดูนางหน่อยไหม แววตาของท่านชายชิงหยางชัดเจนกล่าวข้าไม่เข้าไปแล้ว รู้ว่านางปลอดภัยข้าก็วางใจแล้วลำบากพระชายาแล้วข้าขอตัวก่อน พูดจบยกมือคารวะแล้วจากไป ในใจของหยวนชิงหลิงยิ่งรู้สึกเสียดายผู้ชายที่ดีขนาดนี้ อาซี่กล่าวด้วยเสียงเบาถ้าหากในตอนแรกพระชายาเว่ยแต่งกับท่านชายชิงหยาง มันจะดีขนาดไหนนะ หยวนชิงหลิงยิ้มอย่างขมขื่นมันจะมีท่าหากที่เยอะแบบนี้ที่ไหนกันอยู่ในยุคสมัยนี้การแต่งงานของผู้หญิงเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งหากเจอสามีที่ไม่ดี ชีวิตทั้งชีวิตก็พังทลายไปแล้ว ยังไงข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมตอนที่พระชายาเว่ยนั่งอยู่บนกำแพงอ๋องเว่ยยังจะพูดจาที่กระทบกระเทือนจิตใจของพระชายาเว่ยแม้ว่าความเข้าใจผิดจะทำให้เกิดความเกลียด หมันเอ๋อที่อยู่ด้านข้างกล่าวขึ้นพระชายาการใช้วิชาลวงตาของกู้จือไม่ได้อยู่ที่กระดิ่งแต่อยู่ในดวงตาก่อนที่พระชายาเว่ยจะกระโดดลงไป นางได้ใช้วิชาลวงตา นี่มันเรื่องอะไรกันหยวนชิงหลิงแปลกใจ นางนั่งลงมองหมันเอ๋อ เดิมนางเข้าใจว่าวิชาลวงตาของหนานเจียงกับวิชาสะกดจิตที่นางใช้นั้นจะเหมือนกัน หมันเอ๋อก็เลยได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาลวงตาของหนานเจียงเหนือกับหนานเจียงใต้ แม้จะมีสภาพอากาศที่ชื้นทั้งปีแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่อยากได้สมุนไพรและสัตว์ป่าในภูเขาคนพวกนั้นเพื่อที่จะได้สัตว์ป่าไม่รีรอที่จะฆ่าคนของชนเผ่าอย่างโหดร้ายดังนั้นคนหนานเจยงตั้งแต่เด็กก็จะฝึกเวลาวิชาลวงตาไว้ป้องกันตัวการฝึกวิชาลวงตานี้จริงๆแล้วก็แค่มีเจตจำนงที่ไม่ต้องการให้คนนอกมารบกวนทำให้คนผู้นั้นเชื่อฟังคำพูดของเราทำตามเราแม้จะคงอยู่ได้ไม่นานแต่ก็สามารถรอดพ้นจากอันตรายได้สำหรับหนานเจียงที่อยู่ทางตะวันตกจะใช้กลิ่นของดอกลำโพงในฝึกวิชาลวงตาตั้งแต่เด็กพวกเขาก็จะแช่ในน้ำที่ผสมดอกลำโพง เพื่อให้กลิ่นซึมเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นต่อให้ไม่ใช้ดอกลำโพงร่างกายก็พวกเขาก็ยังคงมีกลิ่นชนิดโชยออกมาหากต้องการใช้วิชาลวงตาควบคุมคนในระยะเวลาที่นานต้องให้คนที่ถูกวิชาลวงตาสบตากับนางก็จะเข้าสู่วิชาลวงตาหลังจากเข้าสู่วิชาลวงตาแล้วต่อไปหากต้องการใช้วิชาลวงตาเพียงแค่สบตาก็สามารถสั่งการได้พระชายาไว้น่าจะถามเรื่องนี้กับคนอื่นแล้ว คงเข้าใจว่ากู้จือเป็นคนภูเขาเป่ยจึงได้ถอดกระดิ่งของนางใครจะไปรู้กระดิ่งเป็นเพียงของอำพรางของนาง อาซี่ตกใจไปครู่หนึ่งใช้ตาก็สามารถทำให้คนถูกวิชาลวงตาได้แล้วทำไมตอนที่นางถูกมัดแขวนอยู่ข้างบนทำไมไม่ใช้วิชาลวงตากับพระชายาเว่ยล่ะ ไม่ได้หรอก พระชายาเว่ยเคยทำลายวิชาลวงตาของนาง อีกอย่างพระชายาเว่ยก็ไม่เคยถูกวิชาลวงตาของนางควบคุม ดังนั้น หยวนชิงหลิงมองหมันเอ๋อวิชาลวงตาของเจ้าข้ายังสามารถแก้มันได้วิชาลวงตานี้ดูท่าก็คงจะแก้ไม่ยาก หมันเอ๋อพูดถึงมันก็ยังคงรู้สึกผิดของข้าน้อยคือวิชาสะกดจิตแน่นอน มันก็คือหนึ่งในวิชาลวงตา ตอนนั้นที่ใช้วิชาสะกดจิต เพราะว่ายังได้ใช้ดอกลำโพงกับกระดังงาไทยขอเพียงท่านอ๋องถูกวิชาสะกดจิตคุณหนูรองสามารถสั่งเขาอย่างตามใจชอบ พูดจบนางก็กล่าวชมอยู่เหวินเฮาไปหนึ่งประโยคท่านอ๋องเป็นคนที่มีจิตใจตั้งมั่นคนหนึ่ง อาซี่ถามแล้วอ๋องเว่ยเป็นเพราะถูกวิชาลวงตาจึงได้ทำแบบนี้กับพระชายาเว่ยหรือว่าเขานั้นชอบกู้จือจริงๆหลงเมียน้อยแล้วทำลายเมียหลวง มันเออสายหัวไม่ทราบ อาซี่มองไปทางหยวนชิงหลิงพี่หยวนว่าอย่างไรเล่า หยวนชิงหลิงไม่อยากที่จะไปคาดเดากล่าว มีเพียงตัวเขาที่รู้ อาซี่ก็ถอนหายใจอีกกล่าวอย่างดุดันโชคดีที่พระชายาเว่ยได้วางยานางกู้จือกู้จือตายไปก็ไม่น่าเสียดายเลย นางใกล้ตายยังใช้วิชาลวงตามาทำร้ายพระชายาเว่ยอีก จวนอ๋องเว่ย อ๋องเว่ยมองดูกู้จือที่นอนอยู่บนเตียงท่านหมอมาแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือพิษชนิดไหนไม่สามารถถอนได้ทำได้เพียงช่วยนางฝังเข็มเพื่อชะลอการแพร่กระจายของพิษ เขาก็ให้ท่านหมอช่วยเขาห้ามเลือดทำแผลเขาไม่ขยับตัวเลยคนทั้งคนเหมือนคนที่ตายไปแล้ว บัดนี้ได้นั่งลงมาคิดย้อนไปถึงภาพเหตุการณ์บนหอคอยช่วงที่หัวใจของเขาเกือบจะหยุดเต้นเป็นจังหวะที่นางกระโดดลงไป เขาคิดย้อนกลับไปทำไมเขาต้องพูดคำพูดประโยคนั้นเขาก็ไม่รู้ คำพูดของพระชายาฉุยหวนชิงหลิงดังอยู่ข้างหูของเขาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้หัวใจและหัวสมองของเขาเต็มไปด้วยคำว่าวิชาลวงตา สาวใช้ข้างกายของนางชุยที่ชื่อย่าย่าเปิดประตูเข้ามาคุกเข่าอยู่บนพื้นในมือถือยาไว้หนึ่งขวดย่าย่าที่ผ่านการร้องให้ตาบวมมาก นางพูดพระชายาพูดว่าหากนางยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้เอายาถอนพิษขวดนี้มาให้ท่านอ๋อง หมายความว่ายังไงอ๋องเว่ยมองนางอย่างเย็นชา อารมณ์ของพระชายาแปรปรวนมาโดยตลอด ควบคุมตัวเองไม่ได้แต่นางบอกว่านางจะพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่หากสุดท้ายนางตายไปแล้วงั้นก็จะเอาชีวิตของกู้จือคืนเพราะชีวิตของกู้จือนางเป็นคนช่วย วางยาบนพื้นกล่าวข้าน้อยขอลาท่านอ๋องข้าน้อยจะไปเก็บข้าวของให้กับคุณหนูคุณหนูได้สั่งเอาไว้แล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไง ดังนั้นตั้งแต่เริ่มแรกนางก็ไม่ได้คิดที่จะตายอ๋องเว่ยหัวเราะอย่างเย็นชานางแค่แสดงละคร น้ำเสียงของย่าย่าที่เต็มไปด้วยความหดหู่แต่นางกระโดดลงไปแล้ว นางแค่ต้องการหาเหตุผลให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ต่อแต่นางหาไม่เจอ คำพูดประโยคสุดท้ายของท่านอ๋องทำให้คุณหนูตายใจเด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ลูกของท่านชายชิงหยางตั้งแต่ที่คุณหนูแต่งงานกับท่านอ๋อง ก็ไม่เคยเจอท่านชายชิงหยางเลย มันเป็นเพราะวิชลวงตาหรือเพราะความลุ่มหลงที่ท่านมีต่อกู้จือจึงทำให้มันเป็นเช่นนี้ข้าน้อยไม่รู้ ข้าน้อยรู้เพียงแต่ว่าตอนที่คุณหนูไม่มีลูกแล้วเสียใจไป1 ปีท่านอ๋องก็มีคนใหม่ในใจของคุณหนูคงเสียใจไม่น้อย ตอนนั้นนางไม่ควรมากับท่านอ๋อง ย่าย่าพูดจบก็หันหลังเดินจากไป อ๋องเว่ยหยิบยาถอนพิษขึ้นมาป้อนให้กู้จือไป1 เม็ดจากนั้นก็นั่งลงข้างเตียง มองดูกู้จือตลอดเวลา กู้จือค่อยๆตื่นขึ้นมาแล้วดวงตาของนางยังคงมีน้ำตาเสมือนกับว่าเพิ่งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายนางส่งเสียงท่านอ๋องข้ากลัวมากพระชายาทำไมถึงได้กลายเป็นเช่นนี้ไปได้ ท่านอ๋องเอื้อมมือไปลูบใบหน้าของนางจ้องมองนางแล้วมองที่ดวงตาของนางสังเกตไปครู่หนึ่งเขายิ้มแล้วกู้จือเจ้าหลอกอะไรข้า แววตาของกู้จือเต็มไปด้วยน้ำตาท่านอ๋องก็ไม่เชื่อกู้จือเหรอ อ๋องเว่ยหัวเราะเหมือนคนมืดมนที่บ้าไปแล้วมือของเขาค่อยๆปิดตาของกู้จือเอาไว้จู่ๆนิ้วสองนิ้วก็งอ เสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นไปบนท้องฟ้าฟ้าดินตกใจจนเปลี่ยนสีอย่างกระทันหันและเกิดพายุลูกใหญ่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ